แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะก็จะมีช่วงของโซน เก้าแปดถึงศูนย์สี่นะครับโซนเนี้ยผมไม่ได้โฟกัสนะฮะ แต่ว่าให้ความสำคัญกับ โซนที่ ด้านบนมากกว่านะครับก็คือ สามสามหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งหกนะฮะ ในช่วงเช้านะครับผมให้แผนไปนะครับแล้วก็ให้ setup buy นะฮะก็คือ setup นี้นะฮะ เนื่องจากว่ากราฟราคาเนี่ยเขาทำโครงสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมบอกไว้ว่าถ้า กราฟนะครับทำโครงสร้างขึ้นต่อนะผมก็จะยัง buy ต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าชุดนี้นะครับแพ้เราจะกลับหน้าเทรด sell นะฮะแต่ชุดนี้ไม่ได้แพ้นะครับกราฟก็ดีดขึ้นไปประมาณพันกว่าจุดเลยนะครับชุดนี้นะก็ไปถึงโซนด้านบนนะหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งหกนะครับผมก็ถือมาชน ที พี ที่หนึ่งศูนย์นะครับก่อนที่ผมจะแจ้งเตือนเข้าไปในกลุ่ม Telegram นะครับว่า กราฟเข้าโซนแล้วนะครับก็คือหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งหกนะตรงนี้นะครับกราฟก็ปรับตัวลงมานะครับยาวๆเลยนะครับถึงโซน demand โซนล่างเลยนะครับที่ผมให้ไว้ก็คือช่วง สามสองเก้าศูนย์ถึงแปดห้า นะครับชุดนี้ผมก็ อัปเดตเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราถือโซนจากโซนด้านบนนะครับมาถึงโซนด้านล่างเนี่ยประมาณ สองพัน จุดเลยนะฮะ ชุดนี้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้ setup นี้ไปนะครับ setup แรกนะครับก็คืออ่าช่วง buy นะครับประมาณเก้าสิบหกนะฮะตรงนี้ดีดขึ้นไปประมาณสามร้อยกว่าจุดนะครับผมก็ทำกำไรไปได้ระยะหนึ่งนะครับก่อนที่กราฟจะกลับลงมาชนหน้าทุนนะฮะแล้วก็มา test ช่วงเก้าสิบนะครับอ่าสามสองเก้าศูนย์เนี่ยผมแจ้งเตือนเข้าไปนะครับหวังว่าหลายๆท่านน่าจะได้ของนะฮะเพราะเขาก็มีการ confirm ตามแผนนะฮะตรงนี้ดีดขึ้นไปนะครับแต่ว่าผม pending ไว้นะครับผมส่งราคา pending เข้าไปอยู่นะครับตรงนี้ดีดขึ้นไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าจุดนะฮะ ผมแบ่งเก็บประมาณช่วง สามสี่ร้อย จุดแค่นั้นนะ ก่อนนอนนะครับเพราะว่าดึกแล้วนะตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะก็เดี๋ยวผมเคลียร์ทุกอย่างนะฮะ อ่าล่าสุดนะครับกราฟราคาตอนนี้ ถ้าเรามอง time frame อ่า time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า เนี่ยก็จะเห็นว่ากราฟเขา ลงนะครับ แต่ตอนนี้ เขาก็ยังยก low อยู่นะครับ จากการที่เขา test โซนนี้นะฮะ อ่าโซนนี้ อ่ะผมจะขยับลงมานะ ขยับจากโซนเมื่อวานนะฮะลงมานิดนึงนะฮะ ตามกราฟที่เขา test อยู่ล่าสุดนะครับ ถ้าเกิดเรามอง time frame ห้า นาทีนะครับ ก็จะเห็นว่า ช่วงเขาพักตัวลงมาเนี่ย ก็เป็นโครงสร้างลงชัดเจนเลยนะครับ อ่า ภาพใหญ่ก็ลงนะครับ เอ็ม ห้า ก็ลงเช่นเดียวกันนะครับ อ่าชุดนี้ วันนี้เราจะเทรดยังไงนะครับ ก็ อาจจะต้องรอ sell ก่อน อันดับแรกนะครับ อันดับแรก sell ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่า sell แพ้แล้วเราค่อยกลับหน้าเทรด buy นะฮะ อันนี้ swing low อันนี้ swing high ล่าสุดนะครับ ที่ส่งราคาลงไปทำ low ชุดนี้ได้นะครับ อ่าตรงนี้เราก็จะมองเป็น โซนที่เขา test อยู่นะครับ ถามว่า buy ได้ไหม ก็ยัง buy ได้นะครับ ก็ยัง buy ได้ ตามโครงสร้างนะครับ ถ้าชุดนี้ถ้าเป็นโครงสร้างขึ้นอยู่นะเรา buy ได้นะครับ แต่เมื่อมา test supply นะครับ เราต้องเปลี่ยนหน้าเทรดนะครับ จะสังเกตได้ว่ากราฟเนี่ยเขา test supply ลงต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า test supply ต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ก็ อ่ามี test supply นี้นะครับ ลงมา เห็นไหม เพราะฉะนั้น เราจะเทรดยังไงก็คือรอโซน supply นะฮะ รอโซน supply ของโครงสร้างล่าสุดชุดนี้ ช่วงประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง นะครับ อ่า เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง อันนี้ชุดนี้ผมจะเคลียร์ออกนะครับ อ่าเราจะเทรดโครงสร้างล่าสุดนะฮะ ชุดนี้ถ้าเกิดว่ามี confirm นะขึ้นมา มี confirm นะครับ เราก็จะ sell ลงไปนะครับ เป้าหมายก็คือ low เดิม อันดับแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า supply นี้ ถูกทำลายแล้วนะครับ ผมมองว่า กราฟ ก็เริ่มจะเปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะครับ ก็คือ อาจจะ กลับตัวขึ้นนะครับ เราก็จะหาจังหวะในการ retest แล้วก็ follow buy ต่อนะครับ ก็จะเห็นว่าชุดนี้เขา อ่าเป็น key level นะครับ ก็คือเป็นช่วงกราฟเนี่ยเขามา test บ่อยๆนะครับ ตอนนี้เขาเบรกได้เขาเบรกลงมาได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถผ่านได้เนี่ย แสดงว่าเขามีโอกาสลงต่อ อ่า เพราะว่าชุดนี้มันเป็นเหมือนว่าเป็นแนวรับในอดีตนะครับ แต่คราวนี้พอแนวรับเนี้ยโดนทำลายแล้วอ่ะเขาก็จะกลับมาเป็นแนวต้านนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าเขายังต้านราคาอยู่ได้เนี่ย ก็ลงต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดเขาถูกทำลายแล้วเนี่ย ก็คือเขาเคยรับราคาได้หลายครั้งเนี่ย แล้วเขาเบรกมารอบเดียวแล้วสามารถกลับขึ้นได้เลยเนี่ย แสดงว่า อ่า แรง sell หมดแล้วนะครับ อ่า แรง buy เหนือกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าเขากลับขึ้นไปได้ง่ายๆนะครับ เราก็จะกลับหน้าเทรดทันทีนะ อ่า หาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow buy นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ center อยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง นะครับ เป็นโซนตัดสินนะครับ ตัดสินว่าถ้าเกิดว่ากราฟลงต่อเนี่ย อ่า ไม่ควรผ่านโซนนี้ขึ้นไปนะครับ ก็เป้าลงต่อไปนะครับ ผมมองว่าชุดนี้น่าสนใจ ถ้าเขาจะลงต่อมานะ อ่า ก็จะมีชุดนี้นะครับ ช่วงประมาณ สามสองเจ็ดหก ถึง สามสองแปดศูนย์ นะครับ อ่า ถ้าเขาลงต่อนะ ก็มีโอกาสนะครับ ตอนนี้เขาฟอร์มตัวแบบนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาเบรกชุดนี้ได้นะจะเห็นได้ว่าเขาก็มีโอกาสที่จะเบรกกรอบนี้ขึ้นไปด้วยนะครับ อืม เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังให้ดีนะครับ สำหรับโซน sell ต่อไปนะครับ sell ภาพใหญ่นะครับ ผมก็มองว่ามีชุดนี้นะครับที่น่าสนใจ สามสองเก้าเก้า ถึง สามสามศูนย์สาม นะฮะ อ่า ตรงเนี้ยเขาเป็น liquidity แล้ว เป็น อ่า การฟอร์มตัวนะครับ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาเบรกได้เนี่ย อาจจะขึ้นกว่า liquidity แล้วก็ อ่า อาจจะไป test ช่วง สามพันสามร้อย นะครับ แล้วก็อาจจะมีพักตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่โซนด้านบนนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โซนที่ผมเฝ้าระวังนะครับ มี เจ็ดหกถึงแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ สามสองเก้าศูนย์ ถึง เก้าสอง นะฮะ แล้วก็จะเป็น อ่า สามสองเก้าเก้า ถึง สามสามศูนย์สาม นะครับ เบื้องต้นมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปนะครับ เดี๋ยวดูว่ากราฟเนี่ยเขากำลังเข้าโซนละนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ากราฟเข้าโซนแล้วหรือลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวยังไงรอโซนด้านล่าง หรือไม่ก็ถ้าเกิดเขาเบรกไปแล้วเนี่ยก็รอ retest แล้วก็ follow นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตเข้าไปในกลุ่ม Telegram อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ